ยูฮูสวัสดีค่ะ พบกับน้องมุกสิริธรอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ น้องมุกก็จะมารีวิวแทมแทเดเดมแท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 มนั่นก็คือ กล่องอิ่มสะดวกพกพาสะดวกเซเว่นนะคะ น้องมุกนะคะก็สะสมสแตมป์มานะคะ เจ็ดสิบ บาท เจ็ดสิบ ดวงค่ะ ก็เลยได้เจ้ากล่องนี้มานะคะ เราก็มาดูข้างในกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะ เปิดค่ะชุบ อู้ เปิดมาแล้วก็เห็นหน้าบราวน์กับคิตตี้ด้วยนะคะ ก็ชอบมากๆเลยค่ะ เพราะส่วนตัวนะคะ น้องมุกก็ชอบบราวน์มากๆเลยค่ะ ข้างบนนะคะก็เป็นสีแดงค่ะ แล้วก็ ข้างล่างนะคะก็เป็นสีน้ำตาลค่ะ ส่วนตรงฝานะคะ เป็นสีเหลืองค่ะ เปิดดูกันเลยค่ะ ฟึบ มีสองชั้นค่ะท่านผู้ชม น้องมุกนะคะคิดว่าคุ้มมากๆเลยค่ะ เจ็ดสิบ ดวง เจ็ดสิบ บาทค่ะ ก็ชั้นนี้นะคะก็มีฝาเปิดข้างบนอีกนะคะ เป็นฝาเปิดยางสีขาวนะคะ ดีมากๆเลยค่ะ น้องมุกนะคะก็จะเอาสีขาวนะคะ เอาไว้ใส่ข้าว สีน้ำตาลเอาไว้ใส่กับข้าวค่ะ เพราะว่าน้องมุกนะคะ ชอบกินข้าวน้อยกว่ากับข้าวค่ะ หรือบางทีน้องมุกก็กินกับข้าวเล่นไปเลยทีเดียวค่ะ ค่ะ แล้วก็เพื่อนๆนะคะ ก็อย่าลืมติดตามน้องมุกด้วยนะคะ ช่องมุก Channel ค่ะสำหรับวันนี้น้องมุกขอลาไปก่อน อย่าลืมติดตามกดไลค์น้องมุกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย